แล้วก็เจอกับพวกเราได้ในคลิปต่อไปนะ สำหรับวันนี้เป็นไงฮะพี่
ก่อนจะลา เดี๋ยวเอาตัวแดงหายเลย
อบตหายแล้ว
มานี่มึงเล่นไม่เป็น
เฮ้ยอบตไปแล้วเหรอ
มึงไงเล่นกีตาร์ไม่เป็นเลย
เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับผม
ใช่ก่อนจะลา
จะลา ควันตา
ก่อนจะ
ลาตักหน้า เอาเชฟลุกขึ้นเร็ว เฮ้ย
ไปแล้วเชฟไปแล้ว
กด subscribe นะครับใส่ใบมะกรูดใส่หอมแดงแล้วก็ใส่พริกนะ
มันจะดีด เขาอยากไม่ซีด
อ๋อมันจะดีดออกเปิดนี่ไปเรื่อยๆมันต้องรอคลาบ
ครับ จนถึง หนึ่งเดือน ขับโลกลาบไปเรื่อยๆ
อ๋อ
แต่ตัวไหนโลกลาบก่อนความมาก่อนจะกินตัวอื่น
อ๋อ
เพราะฉะนั้นอัตราลดของมันจริงๆแล้ว มันได้แค่ประมาณ 25% เอง
ถ้าในธรรมชาตินะ
ในธรรมชาติลดประมาณแค่ 10%
อ๋อ
ทำมาทำให้ออกจากไข่ทำยังไงก็ออกครับ
เออเออ
เมื่อไข่ดำไข่แก่เต็มที่มาใส่หลังโคมใส่ออกก็ออกเลย
แต่ว่าถ้าไม่ลดถ้ามันเปลือใช่ไหม
เออ
แต่มันไม่หลดนะครับต้องไม่หา
ถ้าสมมติว่าพอมันออกมาแล้วเนี่ยในรังโฟมอะพอมันออกเงี้ยๆคือผมปล่อยลงเล่เลยมันมีโอกาสหลอดสักกี่เปอร์เซ็นต์ได้
กา ผมให้ 10% แล้วกัน
ข้าว
ครับ
ข้าวเฉยข้าวเฉยเดียว
แต่ปีนี้น้ำมันเล่าเนี่ย ความเข้ม เราต้องรอเดือน6เนี่ยว่าน้ำเข้มไม่เดินเข้ามาไม่
เออเออ
อืม
แต่ปีที่ผ่านมาเนี่ย กามกลามเนี่ย เราน่าจะทำมันให้มา
อืม
ธนาคารแม่กุ้งอ่ะ
อ่าที่
เรายาวมันขึ้นมาบนนี้เลย
พอทอ
อืม
เราใช้ให้มันเป็นธรรมชาติเนี่ย
แล้วก็ปล่อยเลย เออปล่อยมาเลย
ให้มันเป็นธนาคารแม่กุ้งคือกุ้งไข่เรา
ครับ
ผม
ใช้หมดเลย
ที่นะ
ผมอยากให้เห็นแต่ละชุมชนแต่ละ
เพราะว่าเนี่ยตั้งคลินิกว่ากันว่า
เอาเป็นบ้านหนึ่งบ้านใกล้บ้านมันก็ได้ตั้งไข่ทองใช้เองแล้วก็ปล่อยเลย
ทำ
แต่ผมมีจุดนี้
ผมว่าถ้าได้สัก2%นี่พอแล้ว
มีจุดเจ๊ง แม่กุ้งเนี่ย เราอย่าเป็นธนาคารเลย
ครับ
คือก็ว่าตัวเนี้ยเป็นแม่ไข่เป็นแม่ใหญ่มานะ
อ่า ครับ
อืม
ลุงกระจ้างเลวไปเนี้ย
ครับ
แม่พันธุ์ตัวนั้นอย่าปล่อยลงลบไปเอาตัวผู้เนี่ยมาใส่
ครับ
ในกระจังนั้นเนี่ยเพื่อการผสมพันธุ์ต่อเพราะมันเป็นแม่พันธุ์ตัวใหญ่เลย
อ๋อ
ถูกไหม
อ๋ออ๋ออ๋อครับ
มันเป็นตัวใหญ่เหรอ
คือเก็บยาวมันไปฆ่า คือมันจะขยายพันธุ์ต่อไปเมื่อเราเอาตัวผู้ใส่ลงไป
อ๋อ
อืม
ในกระจังนั้นแหละ
อืม
กลายเป็นเนื้อที่ของเขาไปเลย
แต่ไม่ถึงหนึ่งกระช่างเนี่ยสองตัวคือโพกับเมีย
ใส่เมียได้เป็น10
นั่น เราเคยทำแล้วแต่ธนาคารนี้นะ
ครับ
ป้าแม่กุ้งปอปั้นแม่ปั้นมาปล่อยแต่ว่า ถ้าป้าพื้นที่ผมก็ไม่รู้ว่าในหลักการวิชาการเพราะว่า ประสบกับตัวเองครั้งหนึ่งแต่ว่าทำที่ตรงเนี้ยไม่ได้พ้นของเราโดยสาเหตุ
อืม
น้ำมันตายถึงกันนี้มันเป็นเกลยมาโก
อืม อืม
ถึงกันนี้กุ้งจะอยู่ที่ในนั้น ตายตายหมด
เดี๋ยว
น้ำมันไม่เดินมันไม่นั่น
ถึงกันนี้เพราะว่ามันเกิดเกลยถึงกันเพราะว่ามันไม่ลก แล้วแต่ว่าเราไปล่องตัวแรกเลยว่ามันยังเหลืออยู่มั่งเลยไม่นะพอโทษมาถึงเล่นนะใครยังทั้งพี่ที่ตัวนะถึงมันจะเป็น ผมก็เคยเลี้ยงกุ้งเลยถึงหมดตัวไม่รู้เลี้ยงได้ไหมเราก็สามารถเล่ออกว่าเนี่ยไอ้นี่คือมันเป็น ไอ้ไรก็อยากแต่ว่าปลาด้านก็เรียกว่าสู้
เป็นซูเทเนียม
มัน
ตอนเดี๋ยวผมจะอธิบายทีนี้
อืม
เมื่อการแก้ไขตรงนั้นนะ
อืม
เมื่อเรามีของเขาเลย
อืม
ที่นี่ก็อยู่ว่าเครื่องมือการเกษตรมันมีนะมีปูนมีอะไรที่ว่ามันจะแก้ตรงนั้น
อืม
เมื่อเราไปย้ายเขาไปไหนเนี่ย
อืม
เราก็ต้องแก้เมื่อกระชังเราตัน
อืม
มันมีปูนเพิ่มแคลเซียมแมกนีเซียมพวกเนี้ยการสร้างเปลือกการอะไรทั้งหมดเนี่ย
อ่า
เราก็ต้องดูแลเขา
อืม
เป็นพิเศษเพราะว่า เขาทุก จำกัดบริเวณ
อืม
เพราะฉะนั้นเมื่อที่มันตันน้ำมันตาย
อืม
เราสามารถใช้ดูโลไหมพวกนี้พวกปูนเพิ่มไอ โซเดียม
อืม
เพิ่มเขาเรียกว่าออกซิเจน
อืมเพิ่มเป็นการไล่
เพิ่มกา pH ขาอัลคาไลน์ที่ขึ้นมา
อ๋อ
ให้เขาได้สร้างเปลือกอยู่ได้
อ๋อ
ในพื้นที่ของเขา
อืม
เราอาจจะเอาลูกกรวดลูกลังเนี่ยอะไรก็แล้วแต่
อืม
ก็คือต้องมาผู้รู้
อืม
อืม
ว่าแกยังไงเมื่อน้ำมันปันนี้ใช่ไหม
อืม
กามาที่ผมก็ได้นะผมพร้อมจะมาดูแลเนี่ยโทรศัพท์เราเนี่ยโซเชียลเนี่ย มันทำให้เราเนี่ยเรียนรู้ได้มากมาย
อืม
นะ คือระยะของงูกรามเนี่ยออกจากไข่เลยเป็นยังไง
อืม
ระยะมันจะกินอะไรมั่งอาหารใช่ไหม แต่ว่าเมื่อของเราเป็นธรรมชาติเนี่ย
ครับ
เข้ามาธรรมชาติคือพ่อพันธุ์เราย้ายเขาสลัดไข่ออกมา แต่พ่อพันธุ์ยังอยู่แม่พันธุ์ยังอยู่ เขาก็ไล่ไปตามน้ำของเขาก็เรียกว่าวงเวียนของธรรมชาติ แต่เมื่อถ้าเราพอจริงนะ ถ้าคนไหนทำได้80%นะผมยกปันนี้เลย
อืม
ไม่มี
อืม
ได้แค่50%ก็สุดยอดเลยสุดรู้เลย
อืม
กุ้งก้ามกรามที่เรามาปล่อยทุกวันเนี้ย
อืม
ครับ มันทำยากที่สุด
อืม
แล้ววันนี้ก็คือหน่วยของผม
อืม
คือกรมป่าไม้
ครับ
คืออยากติดต่อเข้ามา อยากจะมีส่วนร่วมกับพี่เสก
อืม
นะ ถึงผมเลยเข้ามาวันนี้
อืม
คือ เข้ามารวมในจุดที่ว่าวันไหนพี่เสกจะทำอะไรแบบเนี้ย
อ่ากิจกรรม
คืออยากได้ความคือเราจะเข้ามาคุยกันแล้วก็ ข้อความช่วยเหลือไม่เป็นเพื่อเราอยาก
มาช่วยเหลือ
เขาอยากจะมาส่งเสริม
เราเข้ามาช่วย
ส่งเสริมครับ
เข้ามาช่วยเข้ามาส่งเสริมในตรงจุดเนี้ย
ครับ
นะ
ครับ
เพราะมันเป็นสิ่งดีๆคือตั้มคือเข้ารวมในกิจกรรม
อืม ครับ
ครับ
เพราะมันเป็นสิ่งที่ทำแล้วมันเนี่ย
มันเป็นสิ่ง
มันเป็นประโยชน์กับชุมชนของเรา
ใช่ใช่ใช่
ส่งเสริมในเนี้ย ในการท่องเที่ยวไปด้วยแล้วก็ได้เห็นเนี่ยสิ่งสำคัญดีว่าเราทำอะไรก็แล้วแต่คือเข้ารวม
ครับ
ครับงานของผมเลยเล็งเห็น ตรงนี้ว่านั่นแหละติดต่อไปเช็คมา
อ้าวคัดไปถึงคัดเอา
โอเค
ว่าถึงเวลา
พึ่งนะชื่อจริงแต่วัดใจของน้องแจ้งนะเป็น กลุ่มอนุรักษ์บ้านน้ำบ่อหมากกะตีน้องก็มาคุยแบบเนี้ยคือ
อืม
ไม่ถึงเกี่ยวกับเรื่องที่ว่าทำเขตอนุรักษ์
อืม
คือหน่วยงานข้างนอกเนี่ยเขาได้แต่ช่วยผลักดันเราแต่ว่าอยากให้เริ่มจากในชุมชนนะ คือผู้ใหญ่บ้านเนี่ยมีเป็นส่วนสำคัญเลยที่ว่าจะผลักดันให้มีแนวเขตได้เรียกลูกบ้านไป
ฝ่ายปกครองมีอำนาจในแนวเขตทั้งหมดเขาจะรู้
ของนะ มัน
เขาเรียกว่าการทำให้ชุมชนเข้มแข็ง
อ่า
นะ
มันต้องเริ่มจากผู้นำเข้ามา
ครับ
ใช่เพราะว่าผู้นำสั่งผู้นำนี่มีอำนาจแล้วก็สั่งเลยว่าตรงเนี้ยสมมติเราตัวตั้มตรงว่าบ้านนะตัวตั้มตรงนั้นเนี่ยตัวตั้มความกว้างออกไปเท่าใดความยาวออกไปเท่าใด
ก่อนนะครับ เออ อืม อืม
เออ
คือให้ประชุม
เออต้องมติ
ไปทำ มาที่หมู่บ้านว่า
ของหมู่บ้านก่อน
เอาเนี่ยเราทำกันตรงนี้ก่อนนะคือไม่ต้องครอบคลุมไปให้เราก็ทำกันตรงนี้ก่อน
เออ เออเอาเป็นจุดๆนะครับ
เขาเรียกว่า เดี๋ยวผมคุยกับประธานพึ่ง
ครับ
อย่าไปตาม
เขาเรียกว่า ผู้ใหญ่ ก็คือประชุมรวมกับกรมประมง มันมีเคสเก่าอยู่แล้วนะ ถึงกับเมื่อมีเคสเก่าแล้วทีนี้เราต้องประชุมกับชาวบ้านใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ต้อง
เมื่อเราต้องประชุมชาวบ้านเนี่ยทำประชามติ ว่าเนี่ย เราอยากได้ เขตของหมู่บ้านเนี่ยกลับคืนมาเหมือนเดิม
ได้ครับเราต้อง
เขาก็ไม่
ใช่
ได้รับคำ
ได้
แต่เมื่อเรา
ยินยอมก่อน
ประชุมรวมเสร็จเราประกาศเนี่ยมีป้ายมีได้เสร็จแล้วเราก็ได้เขตกลับขึ้นมาตรงไหมพี่เพิ่ง
ครับ
ใช่
ตรงผมต้องคุยกับประธาน
ครับ
เลยต้องร่วมมือกัน
เนี่ยสิ่งที่เราหวังก็คือว่าถ้าหมู่ไหนพร้อมหมู่ไหนมีแนวร่วมเมื่อตัวทำประชาคมมาเสร็จเนี่ย
ใช่
โอเคสมมติว่าเรามีทำบ้านปลามาสามหลังสี่หลังเราก็อยากไปลงตรงนู้นอยากไปลงตรงนู้นอยากไปลงเราไม่อยากมาจุกอยู่ตรงนี้หรอกมันไม่มีประโยชน์ถ้ามาจุกอยู่ทางตรงนี้ก็คือทางกับเราเอาไม้ไปปักไว้ล็อกเล่เต็มเล่ไปหมดเลยแต่ว่า
เนี่ย ใช่
ผลประโยชน์สูงสุดคือเมื่อเราทำแล้วหน่วยงานเข้ามาปล่อยกุ้งปล่อยปลาแล้วเขาก็ได้เห็นผลสำเร็จที่ว่ากุ้งปลามันโตชาวบ้านได้หากินขึ้นมา
ใช่
มันไม่ได้จบแค่ชาวบ้านได้หากินที่ปากท้องชาวบ้านแต่มันยังตามไปถึงว่าเหมือนผมทำที่พักแขกมาพัก
ใช่
เขาค่ายกุ้งค่ายปลาแขกได้ไปค่ายกุ้งค่ายปลาแขกได้ท่อเลือดแล่ แนวปลาในเขตที่มันอุดมสมบูรณ์แต่ข้างนอกว่าเจ้าเขาก็ได้กินกุ้งได้กินปลา มันจะส่งผลให้ทุกคน ได้เยอะเรา
เขาเรียกชุมชนได้มี รายได้
ได้มี ถึงการที่เขาถามว่าเอาโมซูทำท่องเที่ยวได้โมซูอยากทำอันนี้เนี่ยผมถามว่านักท่องเที่ยวที่เข้ามาหนึ่งคนใช้จ่ายในชุมชนเท่าไรคือการที่เอาเบียร์จากข้างนอกเข้ามาเติมชุมชนเนี่ยมันจะสร้างให้เศรษฐกิจของชุมชนมันดีขึ้นมันสร้างให้ลาดที่เรามีอยู่ในชุมชน
ครับ
มันได้มีคนมาเดินมันสร้างให้แม่ค้าที่อยากขายขนมได้ขายขนมเพิ่มขึ้นมาเนี่ยมันยังต่อยอดได้เยอะในแง่ของธุรกิจนะ
อ่า อืม
เนี่ยถึงถ้าเรามีกุ้ง สมัยก่อนเพื่อนมาเพื่อนตัวมาถ้าไม่ได้กินกุ้งก้ามกรามก็ถือว่าตัวไม่เลยใช่ไหม
ใช่
เราซื้อให้กินที่2-3 โลแต่ผมบอกว่าตอนนี้ตามใจใครมานะถ้าไม่ได้ หาไม่ได้เอา
ไม่มีครับไม่มี
เราแลกกันลักเป็นตัวนะ2-3ตัวพอได้แต่กินเป็นโลอย่ามาแลกกัน นะทุกวันนี้
ถึงผมเห็นของพิเศษเนี่ย ผมเลยนึกถึงว่าเนี่ยตอนที่ผมไปอยู่เนี่ย ฝั่งอ่าวไทยเนี่ย นั่นแหละมันจะมีแนวเขาจะแนวปะการัง
ครับ
ครับ เป็นเทวางไข่ของปลาเนี่ย เขาสร้างมันขึ้นมา เพื่อห้ามเรือวนหลากเนี่ยเป็นแนวมาหมดเลย ถึงเห็นของพิเศษทำธนาคารปลาเนี่ย
เออ
ผมเลยบอกเนี่ยบ้านเรามันน่าจะเป็นแบบนี้ บ้านเราทำไมโดยช่วยกันเนี่ย
ที่ร่วมตัวกันนะ มันคงไม่ใช่เป็นชมรมนะเป็นการร่วมกลุ่มกันส่งเสริมให้มีการพัฒนาในพื้นที่ แบบอย่างยืน คือในส่วนของความคิดคือ เรื่องจริงคือ อาชีพดั้งเดิมคือ ของพ่อแม่ก็คืออาชีพประมง นะ แต่เมื่อก่อนน่ะไม่เคยมีในลักษณะแบบนี้ แต่นี่คือเป็นมิติไหม ที่ว่าจะทำให้ คนในพื้นที่ กลับมามองว่า สิ่งที่คุณต้องการอะไรบ้าง ทำไมตอนเนี้ยสถานการณ์ มันถึงได้เปลี่ยนแปลงขนาดนี้ จากเมื่อก่อนเนี่ย เรามีกุ้งปลากินที่อุดมสมบูรณ์ เราก็ต้องกลับ มาดูกัน คือการปัญหาเนี่ยมันมีหลายมิติ แต่อย่างน้อยกลุ่มได้มีหนึ่งกลุ่ม ที่ว่ามารวมตัว เพื่ออะไรเพื่อที่จะ ให้คนในชุมชนได้ตระหนัก ว่าต่อไปเนี้ยนะทุกคนต้องมีส่วนรวม มารวมกัน มารวมด้วยช่วยกัน ไม่อ่านบันนี้จะทำคนใดคนหนึ่งไม่ได้ เพราะฉะนั้น ในส่วนของตัวเองนะของตัวเองคือความรู้สึกจริงๆสนับสนุน และพร้อมที่จะร่วมมือเพื่อให้ชุมชน ของเราเข้มแข็งเรื่องของอาชีพ เรื่องของรายได้แบบยั่งยืนนะแบบยั่งยืน
สิ่งที่มองเห็นตอนนี้คือสภาพแวดล้อมบ้านเรา คือบ้านเกาะโคก คือ มีหลายสิ่งหลายอย่างที่ต้องพัฒนา ก็คือ แหล่งท่องเที่ยว แล้วก็ การอนุรักษ์ธรรมชาติ อยากให้
ตอนนั้นผมอยู่นอนอยู่
คนรุ่นที่อยู่ปัจจุบันสานต่อให้คนรุ่นใหม่ที่จะเข้ามารับ เพื่อให้ ทรัพยากรทางธรรมชาติที่มีอยู่เจริญ รุ่งเรืองและยั่งยืน
พวกเรากำลังทำอะไรอยู่พี่ชัยนี่เป็นเจ้าหน้าที่อนุรักษ์เขตของ อะไรนะพี่เสกบ้านเราเขาเรียกว่าเจ้าหน้าที่เขตอนุรักษ์
เขาเรียกว่าดูแลพันธุ์พืชและสัตว์ป่า
พัน ธุ์พืชและสัตว์ป่าในพื้นที่ป่าพรุของเกาะโคบใช่ไหมฮะ
ครับ อ่า เป็น หน่วยพิทักษ์ป่าชั่วคราว
เร่งดังได้ไหม
หน่วยพิทักษ์ป่าชั่วคราว
ฮะ
บ้านเกาะโคก
หน่วยพิทักษ์ป่าชั่วคราวแต่ว่าพี่ก็ประจำการอยู่ตรงจุดนั้นใช่ไหมฮะ
ครับผม
แล้วก็เข้าใจในบริบทที่พวกเรากลุ่มอนุรักษ์บ้านปลาน้ำบ่อหมากกำลังทำอยู่และพี่ก็เล็งเห็นโดยเฉพาะหัวหน้าของพี่หรือว่าหน่วยงานของพี่เขาก็เล็งเห็นแล้วก็มองอยู่ใช่ไหมฮะ
ครับผม ครับ ครับ
แล้ววันนี้ที่พวกเรามาคุยกันหรือว่าเสวนากันนะครับทุกคนก็จริงๆคลิปนี้ที่ผมอยากจะนำเสนอนะครับก็คือการเสวนาโดยที่แบบไม่มีการ อ่านสคริปต์หรือว่าไม่มีการวางรูปแบบ อะไรทั้งนั้นนะฮะผมอยากนำเสนอว่า ตอนเนี้ยในตำบลเกาะหมากก็คือมีหมู่บ้านอย่างน้อยๆเนี่ยก็คือมันไม่ใช่แค่กลุ่มของชุมชนแล้วฮะมันเป็นกลุ่มของหมู่บ้านนะฮะพี่เสก
อืม
จากหมู่3เนี่ยนะฮะพี่ชัยเองแกก็เป็นเจ้าหน้าที่
หมู่สี่
หมู่4
หมู่สี่หมู่เก้าแต่เราก็หวังว่า จะได้ขยายไป หมู่10หมู่7หมู่3 อ่ะในเนี้ย
แน่นอน นะฮะ
แต่ว่าคือเราแบ่งเขตไว้ให้แค่ให้พ่อแม่พันธุ์เขาได้อยู่บ้างแค่นั้นเอง
อ่ะโอเคในสิ่งที่พี่เสกพูดมาเนี่ยสิ่งที่พวกเรากำลังทำอยู่ก็คือว่าทุกหมู่บ้านนะครับทุกคนก็คือว่าจะต้องมีเขตอนุรักษ์สำหรับพ่อพันธุ์และก็แม่พันธุ์ไม่ว่าจะเป็นกุ้งหรือปลานะครับนั่นคือวัตถุดิบที่ มันต้องมีความยั่งยืนโดยเฉพาะชุมชนบ้านตำบลเกาะหมากของพวกเราใช่ไหมพี่พึ่ง
ใช่ ใช่ถูกต้อง
มันเป็นไฮไลท์นะครับทุกคน ตำบลเกาะหมากถ้าทุกคนดูโดยภูมิประเทศแล้วนะครับฝั่งตะวันออกถ้าใครอยู่ของฝั่งตะวันออกของเกาะเนี่ยจะมีไฮไลท์คุณจะทำธุรกิจหรือว่ากิจการอะไรก็แล้วแต่นะคุณจะมีไฮไลท์ใน พระอาทิตย์ขึ้นในช่วงเช้าใช่ไหมเราสามารถขาย
ใช่
story ได้ใช่ไหมพี่เสก
ใช่
ในกลางวันและก็กลางคืนเนี่ย
อาจารย์
พระจันทร์ใช่ไหมฮะสะท้อนกับแสงน้ำเป็นไงว้าวไหม
เมา
ว้าวนะ
เมา
เมาพี่อย่าเมาทุกคืน <laughs> สำหรับสวนเกษตรโดยเฉพาะ ตะวันออกและตะวันตกของเกาะหมากเองไฮไลท์ก็คืออะไรพี่เสก
ตะวันตก ใช่ ลานยอพระอาทิตย์ตกตรงกสี่กห้า
มันไม่ใช่แค่ลานยอนะพี่มันคือเกาะหมากทั้งเกาะเลยนะ
ใช่ มันคือ มันคือเหล้าที่ลานยอด้วย
เบียร์ได้พี่เบียร์ก็ได้ครับพี่
เบียร์
<laughs> เอาล่ะทีนี้ สิ่งที่พวกเรากำลังทำอยู่นะครับอย่างวันนี้เนี่ยผมจะพูดว่าวันนี้ผมไปซื้อกุ้งกับพี่เสก
อืม
ผมไปซื้อกุ้ง
ได้กี่ตัว
ก็เป็นกุ้งก้ามกรามในพื้นที่ของเราเนี่ย
ไอ้ไอ้ อย่าทำเป็นเล่น
มันได้ประมาณ10ตัวพี่ชัย
อือหือ
พื้นที่หมู่4ของพี่นี่แหละที่ผมไป
ครับผม
ใช่
ครับ
แล้วพี่พึ่ง
อืม
ซึ่งตอนนี้บอกเลยว่าวัตถุดิบเนี่ยเป็นวัตถุดิบที่หายากมาก
เรียกว่าเป็นทองคำตอนเนี้ย
มากๆเลยแหละเพื่อนผมไปยกใส่วันนี้10เท่าไหร่
ยากมาก
20
20ลูกได้อะไรไหม
ได้
ดุกทะเล2 ตัว
ปลาดุกทะเลสองตัว
ดักเอาไว้เท่าไหร่1อาทิตย์
หนึ่งอาทิตย์
กุ้งก้ามกรามไม่ได้เลย
ทุกคน
ก็คือ1หมู่บ้านนะครับทุกคนวันนี้หมู่4ผมไปหาซื้อกุ้ง ผมไม่รู้นะครับว่าแพอื่นเขามีมากหรือเปล่าแต่วันนี้ผมไปได้มาประมาณ10กว่าตัวและหนึ่งในนั้นเป็นกุ้งไข่นะครับและเขาก็ช่างขายผมก็เลยซื้อแล้วก็แยกไว้ฝากเขาไว้แล้วก็ให้เขาให้ออกซิเจนเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยพี่เสกผมจะไปเอามานะ
อืม
แล้วก็ในกุ้งตัวนั้นเนี่ยมันจะมีไข่อยู่แล้วก็เดี๋ยวเราค่อยนำเสนอ
ใช่ เราก็ต้มมาม่า
อร่อยดิพี่
กินกับกุ้งไข่
โอ้พี่นี่แม่ง
ทีนี้เจอกัน
ไม่เดี๋ยว
เป็น นั้นว่าพี่รับตรงนี้กุ้งไข่เดี๋ยวพี่จะเก็บ
อืม
ทั้งหมดนะ
ครับพี่ชัยโอเคพี่จะเก็บแต่ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมต้องไปเอามาก่อนแล้วก็เดี๋ยวผมต้องอนุบาลไว้ก่อนนั่นเป็นแนวทางที่พวกเราจะต้องอนุรักษ์นะครับพี่สำหรับแม่กุ้ง
อ่า นี่เมื่อเราคุยกัน กุ้งไข่พี่ได้เท่าไหร่เนี่ย พี่เจอปุ๊บพี่จะซื้อไม่ต้องคิดค่าเดี๋ยวพี่ให้น้องมา
อืม
ใส่ธนาคาร
เข้าใจ เข้าใจโอเคนะพี่เสกนะ
นะ
ครับ
อันนี้ก็คือว่าเป็นคำยืนยันจากพี่ชัยเป็นเจ้าหน้าที่อนุรักษ์ในพื้นที่ของผู้เกาะคบอยู่
ครับ ครับครับ
โอเค
แล้วพี่พึ่งพี่เสกแล้วก็พี่ชัย
คือเราฝากถึงทุกคนดีกว่าที่มีกุ้งไข่อะถ้าพยายามติดต่อในพวกเราได้เนี่ยอยากให้เอามาขายเราซะ
เอามาไว้กับเรา จำนำได้ไหมพี่
ได้จำนำ
แล้วจำนำแล้วเราก็ ต้องเอาแม่กุ้งคืนเข้าไปนะใช่ไหม
ไม่ คืนก็ได้เราซื้อก็ได้แต่ว่าเราอยากสร้างปีนี้เราอยากสร้างหน่วยย่อยๆที่จะเพาะฟักแม่กุ้งไข่เสร็จปล่อยไข่เสร็จปล่อย
ครับ ครับ
ให้เยอะที่สุด
ครับ
แค่นั้นปีนี้
จะเกิดขึ้นภายในหมู่9
ไม่พี่อยากให้เกิดนี่ตอนนี้หมู่4เขาก็มาแล้วหมู่9เราก็พร้อมแล้วหน้าบ้านอบตหน้าบ้านพี่หน้าบ้านพี่พึ่งหน้าบ้านใครก็ได้ที่อยู่ใกล้ทะเล เราจะพยายามสร้างหน่วยย่อยๆแบบนี้ขึ้นให้เยอะที่สุด
สำหรับรับแม่กุ้งก้ามกรามที่มีท้องที่มีไข่อยู่ในท้องเอามาอนุบาลแล้วก็เพาะให้ออกลูกมา
ใช่ ที่มีไข่อยู่ในท้อง พอ ให้ออกลูกแล้วก็ปล่อย
แล้วเราก็เอาแม่พันธุ์ปล่อยลงทะเล
เอาลูกกุ้งที่แม่พันธุ์เราไปต้มสิ
จะดีเหรอพี่
ดี <laughs> เยอะ
ก็พี่ว่าน่าอร่อยนะ
<laughs> ไม่
ไม่เราก็
อันนี้พี่พูดเล่นใช่ไหม
พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่นเราก็ปล่อยลูกกุ้งให้เยอะที่สุด
ก็คือลูกกุ้งเราก็เอาไปทำในขั้นตอนต่อไป
ใช่ใช่ไม่เราปล่อยลงทะเลเลย
เราก็เอาไปปล่อยแม่พันธุ์เราก็ต้องปล่อยใช่ไหมพี่
ไม่ต้องนั่น เก็บไว้
เก็บไม่เนี่ยเหมือนแนวทางของพี่ชัยบอกว่า
เก็บไว้ อืมอืมเก็บไว้
อ่า
เก็บไว้เนี่ยจะให้เก็บไว้เป็นแม่พันธุ์นะแม่
ใช่
ใช่
พันธุ์เพื่อว่าเราจะได้แม่พันธุ์เนี้ยไว้
ก็เรา
อืม
ขยายพันธุ์
อืมไว้ขยายพันธุ์เราก็อาจจะให้เขาอยู่ในเขตเนี่ย
เราใส่หา ใส่ตัวผู้เข้าไปเราจะได้
อืม ในเขต
ก็เดี๋ยวต้องมาดูงานกัน
เป็นแม่พันธุ์
อืม
นะเดี๋ยว
เดี๋ยว
ครับ
พี่เข้ามา
ต้องศึกษาต้องคุย
โอเค เดี๋ยวผมจะขอสรุปแล้วก็ปิดคลิปเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คือว่าอย่างที่นำเสนอนะฮะก็คือว่าสำหรับวันนี้ที่เกิดการเสวนาเกิดขึ้นเนี่ยก็คืออย่างพี่ชัยเนี่ยจะมีหัวหน้าของเจ้าหน้าที่ก
กลุ่มป่าไม้ครับผม
รมป่าไม้และกรมประมงด้วยใช่ไหม
เขาเรียกครับผม
กรมประมงจะเข้ามาพูดคุยแล้วก็
ครับ
มา ปรึกษาในเรื่องของสิ่งที่ พี่เสกกับพี่พึ่งกำลังทำอยู่
ครับ
กับเพื่อน
ช่วยกันผลักดัน
ขับเคลื่อนให้มันเดินหน้าต่อไปนะฮะก็คือหลังจากนี้ผมอาจจะต้องเสนอคลิป
ครับผม
ในส่วนที่เจ้าหน้าที่ราชการเข้ามามีส่วนร่วมในกิจกรรมที่นักพัฒนาของหมู่9ตำบลเกาะหมากอำเภอปากพยูนจังหวัดพัทลุงกำลังทำอยู่นะครับแล้วก็หลังจากนี้เนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นผลลัพธ์จะเกิดอะไรผมเชื่อว่าจริงๆแล้วตัวผมเองก็ไม่ได้ทำประมงนะครับทุกคนแล้วพี่พึ่งเองก็ไม่ได้ทำประมงพี่เสกก็ไม่ได้ทำประมงพี่ชัยก็ไม่ได้ดักชัยหรือว่าอะไรแต่
เอ้า
ครับพี่
เป็นเจ้าหน้าที่ดูแลตรงนั้นอยู่มันไม่ได้มีผลประโยชน์อะไรมากมายนะครับแต่สิ่งที่พวกเราทำอยู่เนี่ยเรามองเห็นถึงความยั่งยืนและเราตระหนักที่สุดก็คือว่าการใช้ทรัพยากรโดยที่ไม่คำนึงถึงคุณค่าและมันสิ้นเปลือง
ครับผม
ใช่
มากๆนะฮะพี่ใช่ไหมฮะ
ใช่ ที่ฝากไว้
แล้วเราทำเพื่ออะไรวะ
ที่เราฝากไว้เนี่ยสุดท้ายเนี่ยกุ้งสามน้ำกุ้งหวานสามน้ำ
มันไม่มีให้ทำแล้วพี่
หมดแล้ว
มันหมดไปแล้วมันหมดไปแล้วฤดูกาลมันหายกุ้งมันก็หายปลามันก็เริ่มจะหาย
เหรอ เออกุ้งมันก็หายใช่
รายละเอียดมันมีอะไรมากมายพี่ เรา กดติดตามไว้นะครับกดติดตามกด Subscribe แล้วก็ใส่ใบมะกรูดนะฮะไม่ใช่พี่
มึงพูดเอง
กด Subscribe กดติดตามนะฮะกดกระดิ่งเอาไว้คลิปต่อๆไปนะฮะเป็นข้อมูลภายในชุมชนที่ผมเองเนี่ย
ฮะ อืม อืม อืม
อยากจะนำเสนอสิ่งดีๆแล้วก็อยากจะทำให้มันมีความยั่งยืนททท.เองเขาก็เริ่มมองเห็นเริ่มเล็งเห็นนะฮะ
อืม ใช่ททท ทททเป็นคนเปิดเท่ากับ
เป็นองค์กรที่เข้ามานะพี่ชัยพี่พึ่งเป็นองค์กรถ้าใครเห็นนะคลิปที่เราไปทำเนี่ยนะ
เปิดประตูบ้านให้เราเลย ใช่ใช่ ครับ
ททท.เขาสนับสนุนกิจกรรมของพวกเราโดยเฉพาะ
ใช่ ใช่
CSR สำหรับนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาในตำบลเกาะหมากนะครับทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
หลายๆคนที่ชมคลิปนี้นะครับกดแชร์นะครับช่วยกันนะฮะ ผมเชื่อว่าบุคลากรในชุมชนรุ่นลูกรุ่นหลาน ที่ออกไปอยู่ข้างนอกคงจะมีประสบการณ์นะครับแล้วก็คงจะได้รู้และตระหนักดีว่าสิ่งที่เรากำลังทำอยู่มันจะเกิดผลประโยชน์อะไรอย่าลืมกดติดตามแล้วก็เจอกับพวกเราได้ในคลิปต่อไปนะ
ครับ
สำหรับวันนี้เป็นไงฮะพี่
อืม ก่อนจะลา เดี๋ยวออกตัวไปแดงหายเลย
ออกตัวหายแล้ว
มานี่มึงเล่นไม่เป็น
เฮ้ยอบตไปแล้วเหรอ
จัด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 
มึงไงเล่นกีตาร์ไม่เป็นเลย
เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับผม
ใช่ก่อนจะลา
จะลา ควันตา
คนตา
ลาตักหน้า เอาเชฟลุกขึ้นเร็ว เฮ้ย
ไม่แล้วเจ็บไปแล้ว
กด subscribe นะครับใส่ใบมะกรูดใส่ หอมแดงแล้วก็ใส่พริกนะครับอย่าลืมใส่นมสดเยอะๆนะครับทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับโบกมือโบกมือเร็ว ทุกคนโบกมือโบกมือ เฮ้ยโบกมือให้กล้อง
มึงทำคนเดียว